Samsung Galaxy A37 การเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นตาตื่นใจในโลกโซลูชิงแต่เมื่อเราเห็นว่ามันเป็นอะไรที่แตกต่างจาก Galaxy A36 ก็อาจจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่ดี Samsung Galaxy A37 เป็นเครื่องมือที่มีการอัปเกรดทางเทคนิคที่น่าตื่นตาตื่นใจมันมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่เพิ่มเติมและทันสมัยมากขึ้น ถ้าคุณเคยใช้ Galaxy A36 คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นตาตื่นใจเมื่อเทียบกับ A37 การเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจที่สุดอาจจะเป็นเซ็นเซอร์กล้องที่มีการอัปเกรดกล้องหลักของ A37 มีขนาด 50MP และมีการเพิ่มเติมเทคโนโลยี OIS ซึ่งช่วยให้การถ่ายภาพของคุณมีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นนอกจากนี้ A37 ยังมีการอัปเกรดในเรื่องของขนาดหน้าจอ และมีการเพิ่มความเร็วของรอบตัวถึง 120 เฮิรตซ์ทำให้การใช้งานของคุณมีความสะดวกสบายมากขึ้น แต่นี่เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้น A37 ยังมีการเพิ่มเติมในเรื่องของสเปคของเครื่องมีการเพิ่มเติมในเรื่องของแรมที่มีขนาด 682 GB และมีการเพิ่มเติมในเรื่องของหน่วยความจำภายใน ซึ่งมีขนาด 128256 GB ทำให้คุณสามารถเก็บข้อมูลมากขึ้น และใช้งานเครื่องได้อย่างสะดวกสบาย และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่สุด A37 มีการเพิ่มเติมในเรื่องของระบบป้องกันน้ำและฝุ่น ซึ่งทำให้เครื่องของคุณมีความเหมาะสมสูงสุดในการใช้งานที่หลากหลายนอกจากนี้ A37 ยังรองรับการใช้งานกับผู้ใช้งานในอเมริกาเช่น AT Verizon T-Mobile และ US Cellular ถ้าคุณเคยใช้ Galaxy A36 คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่ถ้าคุณยังไม่เคยใช้ A36 คุณอาจจะสงสัยว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้ A37 มีการเปลี่ยนแปลงมากขนาดนี้ การเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจนี้ทำให้ A37 เป็นเครื่องที่น่าสนใจและมีคุณสมบัติที่ดียิ่งขึ้น แต่นี่เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้น คุณสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จาก GSMArena ที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ A37 และการเปรียบเทียบกับ A36 อย่างละเอียด เว็บไซต์ GSM Arena https://www.gsmarena.com/samsunggalaxy 37 h transformer_new-70267.php วันที่ 16 พฤศจิกายน 2568